กราบเรียนคณะกรรมการทุกท่าน พวกเรามาจากโรงเรียนม่อสามสิบอัมพวันวิทยา จะมาเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ สาขาวิทยาศาสตร์ประยุกต์ เรื่อง รถเสิร์ฟยาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ควบคุมด้วยแอปพลิเคชันจากสมาร์ทโฟน จะทำโดยเด็กหญิงบุญยวี ภักดีสุวรรณ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง
เด็กหญิงกานต์กนก คุ้มจิตร ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง
เด็กชายปรเมศ ถวิล ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง
ครูที่ปรึกษาโครงงาน นางอัมพร ทองที ผู้อำนวยการโรงเรียน นายประจักษ์พงษ์วรรณยุทธโชติ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต หกสิบสอง
ที่มาและความสำคัญนะครับ จากข้อมูลโครงการอนามัยโลก โรคโควิด สิบเก้า ได้ระบาดทั่วโลกอย่างหนัก และมีผู้ป่วยติดเชื้อมากมาย บุคลากรแพทย์ได้ทำการช่วยผู้ป่วยโควิด สิบเก้า และสูญเสียบุคลากรแพทย์ไปจำนวนมากมาย พวกเราจึงได้คิดค้น โครงงานรถเสิร์ฟยาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ควบคุมด้วยแอปพลิเคชันจากสมาร์ทโฟนขึ้นมานะครับ วิธีการดำเนินงานนะครับ หนึ่ง ให้ศึกษาการควบคุมรถ การเขียนโค้ด การสั่งรถเดินหน้าถอยหลังของ Arduino Nano สอง ให้ศึกษาเกี่ยวกับโครงสร้างรถและทฤษฎีต่างๆของรถนะครับ วิธีการดำเนินงานนะครับ หนึ่ง ระบุปัญหา สอง รวบรวมข้อมูล สาม ออกแบบวิธีการแก้ปัญหา สี่ ทดสอบประเมินผลนะครับ ส่วนโครงสร้างตัวนี้เราก็ออกแบบมาให้มันเบาที่สุด และบรรจุยาที่ได้นะครับ จากข้อมูลการดำเนินงานนะครับ พวกเราได้สร้างรถเสิร์ฟยาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ควบคุมด้วยสมาร์ทโฟนขึ้นมานะครับ หนึ่ง พวกเราไปศึกษาเกี่ยวกับแผงควบคุมบอร์ด Arduino Nano และอัปโหลดโค้ดคำสั่งลงไปในบอร์ด Arduino Nano สอง พวกเราได้ไปทำการศึกษาเกี่ยวกับแอป Car และแอป Upfade แอป Car นี่เป็นแอปควบคุมรถ แอป Upfade เป็นแอปการควบคุมวงจรปิดนะครับ สาม พวกเราได้ศึกษาเกี่ยวกับโครงสร้างของรถเสิร์ฟยาโควิด สิบเก้า นะครับ ให้มันเป็นรูปเบาที่สุด ขั้นตอนที่หนึ่ง เราได้นำด้ามไม้กวาดต่อขึ้นมาเป็นเสากล้องวงจรนะครับ ขั้นตอนที่สอง เราได้นำขวดพลาสติกมาตัดเป็นรูปดอกไม้ ขั้นตอนที่สาม เราได้นำกล่องสี่เหลี่ยมพื้นผ้า มาเจาะรูให้ด้ามไม้กวาดพอดี แล้วเอาดินน้ำมันมาติดยึดไว้นะครับ และเสริมความแข็งแรงโดยการติดเทปใส่ลงไปอีกทีหนึ่งนะครับ
วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อสร้างรถเสิร์ฟยาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ควบคุมแอปพลิเคชันจากสมาร์ทโฟน สอง เพื่อนำแอปคาและแอปอันเฟสนำมากลับนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง สามารถสร้างรถเสิร์ฟยาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ได้ สอง สามารถนำแอปกลับมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ค่ะ ผลการดำเนินงานนะคะ การทดสอบระยะทางการทำงานของรถเสิร์ฟยาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ควบคุมด้วยแอปพลิเคชันจากสมาร์ทโฟน ควบคุมด้วยแอปพลิเคชันแอปคาและแอปอันเฟส ผลสรุปจากตารางการทดลองนะคะ ภายในระยะทาง ห้าสิบ เมตร รถสามารถเคลื่อนที่และสามารถเห็นภาพได้ แต่ถ้าเกินระยะ ห้าสิบ เมตรขึ้นไป รถจะไม่สามารถเคลื่อนที่และไม่สามารถจับภาพได้ค่ะ
สรุปผลการดำเนินงานนะคะ รถเสิร์ฟยาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ควบคุมด้วยแอปพลิเคชันจากสมาร์ทโฟนนะคะ จัดทำขึ้นเพื่อลดความเสี่ยงให้กับบุคลากรทางการแพทย์ค่ะ เพื่อเวลาที่ไปเสิร์ฟยาเนี่ย ผู้บุคลากรทางการแพทย์ของเราเนี่ยจะไม่ได้ไปติดต่อกับผู้ป่วยโดยตรงค่ะ การเคลื่อนที่ของรถนะคะจะใช้แอปพลิเคชันแอปคาค่ะ เชื่อมต่อกับบอร์ด Arduino Nano นะคะ ส่วนสมาร์ทโฟนเครื่องที่สองนะคะ จะใช้กับใช้แอปพลิเค